มันสิคือบ่ล่ะเฮาเป็นแม่ยิ่งเด้สิมาหอมขึ้นจังไดเนาะ จ้างหอมขอบคุณค่ะ วีมันสิคือบ่ล่ะร้อยเดียวนึงหนูว่าน่ะ บ่คือปานใดเด้ มีอีกบ่จ้า200
โอ้
ขอบคุณค่ะ
แฟนคลับแอนอรดีนี่ก็บ้าจี้น้ำอีหลีเนาะ
<laughs> มีแต่พี่น้องเคยได้เด้ โอ้ยมันแมนบ่ล่ะ มันแมนบ่ล่ะ300เอาอีก20 บาทเติมกันเนาะ แต่ว่าหนูได้ยินมาหวังสิได้เลขหารเป็นเลขดีดีเขาเจ้าว่าคันมันอีกประมาณจัก200เดี๋ยวมันสิพอ500พอดีเด้ค่ะ <laughs> ได้อีหลี
นี่ไง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอ้ยเจ้าก็ได้ เอามาเร็ว เอาแม่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่ปลาเผามาฝาก
ขอบคุณค่ะ
ขาดอยู่300กับสิพ่อ2,000ครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ
เรามาแบบเป็นมิตรดิ
เอาหอมไกลๆให้แม่คอยซื่นใจแน่นี่
มันติดไหมเด้ มาเบิงเด้อฟังนี่เด้อก็ว่าบ่เห็นอีกเด้อ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบคุณค่ะ